สวัสดีผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้นะเราอยู่กันในเกม Zenless Zone Zero นะครับผมวันนี้จะมาไกด์หรือเรียกว่า mini guide ละกันสำหรับตัวละครอย่าง Burnice White นะครับผม Burnice White เป็นตัวละครธาตุไฟ สาย ธาตุผิดปกตินอกสนามนะครับผมนั่นก็คือน้องสามารถแปะไฟนอกสนามได้นั่นเองนะครับถ้าพูดกันง่ายๆเนาะ ส่วนอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนก็คืออันนี้เป็นการ mini review นะไม่ได้มีตัวเลขตัวโชว์หรือทีมจัดแต่อย่างใดแล้วก็ ไอ ดี นี้ผมก็ยืมเข้ามาอีกทีฉะนั้น ใครที่สามารถหาค่า status หรือทีมที่ดีกว่าก็ก็ตามนั้นละกันเนาะอันนี้มาให้ไกด์ดูเฉยๆว่า ใส่ของอะไรดี ใส่อาวุธอะไร ควรทำ status ประมาณไหนแล้วก็ เล่นยังไง ประมาณนี้ละกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่ออะอัดอัดไปพูดไปหรือเรียกว่าบ่นไปเรื่อยๆนั่นแหละมา เรามาดูกันเลยดีกว่า อ่า status ที่ผมแนะนำก็คือขอแค่ค่าชำนาญ Anomaly เกินสามร้อยขึ้นไปนะเพราะว่ามันจะทำให้ skill ตัวอย่าง Afterburn Afterburn คืออะไรก็คือ Afterburn เดี๋ยวไว้ว่ากันใน gameplay นะว่า Afterburn คืออะไร มันจะทำให้ skill Afterburn แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆ Anomaly ที่มีสิบแต้มนะครับผม ก็สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็กด pause แล้วอ่านเอาละกันนะเพราะว่าผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน มาส่วน disc ที่ใช้ก็จะเป็นอ่าสี่ Chaos Jazz กับสอง Swim Jazz นะครับผม ช่องที่สี่ก็จะเป็นชำนาญ Anomaly นะครับผมช่องที่ห้าก็จะเป็นโบนัสไฟช่องที่หกเป็นควบคุม Anomaly เพื่อทำให้ติด Anomaly ได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนโบนัสต่างๆก็ ลองไปหาอ่านเอานะ <laughs> เพราะว่า ไม่ได้อธิบายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะเป็น อาวุธประจำตัวของน้องเองนะครับก็คือ Flame Maker Shaker นะครับผม ซึ่งถ้าใครไม่มีหรือไม่มีงบเปิดกาชาในตัวอาวุธประจำตัวก็แนะนำของ Battle Pass ถ้าไม่มีก็ Whipping Gemini ก็ได้แต่ก็ต้องเอามาออก เอาตัวละครอย่าง Burnice ออกมาจ่าย skill บ่อยๆนะจะได้ค่าชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น หรือถ้าใครคิดไม่ออกก็อันนี้ก็ได้นะไอ้ที่เหมือนกับหน้าไดโนเสาร์เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคประมาณนี้เนี่ยสำหรับอาวุธ อ่า W Engine นะก็ เดี๋ยวไปดู skill play ข้างในกันดีกว่า ไป ต้องเข้าใจหน่อยนะพอดีมันมี เวลาแค่ประมาณห้านาทีต่อคลิปนะก็ได้ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนใครที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงเดี๋ยวทิ้งคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดให้นะว่าอะไรเป็นยังไง ที่โจมตีปกติของ Burnice ก็จะประมาณนี้ อืม ส่วน อ่า เดี๋ยวผมขอตั้งไอ้นี้แป๊บนึง เปิด เปิด แล้วก็เปิด โอเค ก็ลืมเวลตัวละคร เพราะว่ามอนตายเร็วมาก ไป skill ปกติประมาณนี้เลย ส่วน skill ค้าง เอ้ย skill ค้างกดคลิกซ้ายค้างก็ประมาณนี้ After Burn คือไอ้ลูกไฟที่ลอยอยู่ แต่ After Burn มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามีตัวละคร
バーニス、給油してらっしゃい。
ที่ไม่ใช่เบอร์นิดเองไปตีนะ มันถึงจะทำงานนะ
あイノシシたちが疲れたって。
skill แบบกดธรรมดา
顔は食べておくね。
อันนี้กดแบบเสียพลังงานนะ ถ้ากดเลยมันก็จะแบบยิงแล้วก็ปล่อยเลย ถ้ากดค้าง มันจะเป็นยิงปืนไฟค้างนะครับ ส่วนกดหนึ่งที่แล้วกดค้างจะเป็นการยิงปืนไฟคู่ แล้วก็ skill ultimate ก็ประมาณนี้ แล้วก็สามารถสับตัวเปลี่ยนเล่นอีกตัวได้เลย ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ mini guide นะ ก็หลักๆก็แค่มาให้ดูว่าใส่บิทอะไรอูดอะไร แล้วก็ หลักการทำงานของ skill มันเป็นยังไง ส่วนใครที่ไม่เข้าใจก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะ เดี๋ยวผมจะมา แก้รูปแบบอธิบายหรืออะไรอีกทีก็ตามนี้แล้วกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องทาง TikTok ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ mini guide หน้านะครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย
バース矢飛び。